วันนี้จะมาแกะกล่องนะครับ ที่เกี่ยวกับเกม ROV ฮะ วันนี้ ROV เขาส่งอะไรไม่รู้มาให้ผมนะ นี่ดูก็รู้แล้วว่าน่าจะเป็นช่วงสงกรานต์หรือเปล่า เออเปิดเปิดตรงนี้
ไม่เล่นไม่ได้หรอก
หุยหุย
ไม่เล่นไม่ได้หรอกเพราะว่า ไม่เล่นไม่ได้หรอกเพราะว่า
อันนี้เขาส่งเป็นการ์ดอะไรมาสักอย่างผมอ่านก่อน ถึงพี่กิต Three Man Down ยินดีด้วยกับ วี ไอ พี สิบ ของพี่ เพื่อเป็นการตอบแทนขอมอบปืนฉีดน้ำ Valheim สุดพิเศษให้เลย เพื่อเป็นการตอบแทนลองเปลี่ยนเป็นจ้าง stream สัก ยี่สิบ ครั้งดู แต่อลิสให้กระบอกเดียวนะคะ อ๋อนี่นี่อลิสเป็นคน อ๋ออลิส แต่อลิสให้กระบอกเดียวนะคะ เพราะอลิสคิดว่าปืนฉีดน้ำที่มอบให้พี่กิตนั้น มันควรจะมีแค่กระบอกเดียวเท่านั้นพอค่ะ อ๋อโอเค spoil เพลงผมมาด้วยนะปอลออลิสขอแถม item code โหอลิสขอแถม item code skin ฟรีจำนวน ห้าร้อย โค้ดเป็นของขวัญให้แฟนคลับพี่กิตนะคะ เขาน่าจะแจกพวกคุณที่ดูคลิปนี้นะครับ ผมจะขึ้นให้ใน description นะครับ ก็สามารถกดดูโค้ดด้านล่างได้นะครับ โอเค ผมได้ปืนแล้ว โอ้ปืนฉีดน้ำนะ ดูทรงนะ คุณอลิสเขาเล่นมาแล้วด้วยนะ ข้างในแม่งมีน้ำอ่อนๆด้วยเนี่ย เดี๋ยวผมไปเติมน้ำก่อน อุ๊ยทุกคนครับทาง ROV มีงานเป็นงานคอนเสิร์ตสงกรานต์ Arena of Thai Rhythm วันที่ สิบสอง เมษายนนะครับ บ่ายโมงครึ่งเป็นต้นไป จัดที่ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์มีศิลปินนะครับ แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์มากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่โจยบอย พี่บิ๊กดีเจราดแป้งสีบิงด้วยพ็อกซี่ด้วย แล้วก็หลังจากวันที่ สิบสอง นะครับ ต่อด้วยวันที่ สิบสาม สิบสี่ นะครับ ก็มีลำไยไหทองคำมีพี่แจ๊สปุ๊กนิก มีไททศมิตรพี่จ๊ะนงผณีด้วย พี่สิงโตนำโชคด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ไปกันเยอะๆนะครับ เริ่มตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งนะครับที่ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ Arena of Thai Rhythm นะครับผมไม่เล่นไม่ได้หรอกนะครับ เพราะว่าอะไร
ไม่เล่นไม่ได้หรอกเพราะว่า
เจอกัน เอ้ย แต่ผมไม่ได้ไปนะ เพราะว่าวันนั้นอ่ะ ผมต้องไป confirm เอ็ม วี ตัวใหม่ที่กำลังจะปล่อยต่อรักใครไม่ไหวนะครับ ฝากติดตามด้วยนะ